สวัสดีครับ ผมนายแพทย์อิสริยะ วงษ์ลา เป็นศัลยแพทย์ประจำคลินิก ที เอ็น ซี นะครับ ก็ให้การดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัดหน้าอกนะครับ
สวัสดีค่ะ ต๊อบนะคะ เป็นผู้จัดการ ที เอ็น ซี สาขาพหลโยธินค่ะ ค่ะ คำถามที่พบบ่อยๆ เวลาคนไข้จะยกกระชับหน้าอกอะค่ะอาจารย์ มีประมาณ ห้า ข้ออะค่ะที่จะถามอาจารย์นะคะ ข้อหนึ่งนะคะอาจารย์ ตำแหน่งแผลอยู่บริเวณไหนคะ
ก็ต้องอธิบายนะครับว่าการผ่าตัดเนี่ยก็จะมีแผลผ่าตัดอยู่สามรูปแบบนะครับ คือแผลรอบปานนมนะ แผลใต้ปานนม แล้วก็แผลใต้ฐานนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ต้องบอกว่าคนไข้อาจจะต้องมาตรวจร่างกายดูก่อนนะครับ ว่ามีความหย่อนคล้อยแบบไหนนะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบรูปแบบที่เหมาะสมกับคนไข้นะ ก็สรุปก็คือต้องมาตรวจประเมินก่อนเพื่อเลือกรูปแบบนะให้เหมาะกับตัวคนไข้ครับ
ค่ะ แล้วข้อสองนะคะอาจารย์ หลังทำผ่าตัดต้องพักฟื้นนานไหมคะ
โอ้ การพักฟื้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดของตัวเต้าแผลที่ผ่าตัดนะครับ การเจ็บเนี่ยก็สัมพันธ์กับลักษณะความยาวของแผลเลย ยิ่งแผลยาวขนาดใหญ่ก็อาจจะเจ็บมากหน่อย ฉะนั้นโดยปกติแล้วช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยก็จะเจ็บเจ็บตึงๆนะครับ ขยับแล้วก็รู้สึกปวดเวลาตรงตำแหน่งแผล การทำงานการเคลื่อนไหวก็จะรู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แต่พอสัปดาห์ที่สองคนไข้ก็จะเริ่มรู้สึกชินมากขึ้นนะครับ การปวดการเจ็บเนี่ยก็จะน้อยลง ฉะนั้นในช่วงสองสัปดาห์แรกก็อาจจะทำงานได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่
อาจารย์เป็นข้อสามนะคะ หลังผ่าตัดยกกระชับหน้าอกอะค่ะ เราสามารถใส่เสื้อในแบบมีโครงได้ไหมคะ
โอ้ก็คนไข้คงกังวลนะครับว่า โครงของตัวเสื้อในเนี่ยจะไปกดตรงตำแหน่งแผล ซึ่งก็จะเป็นปัญหากับการผ่าตัดแบบมีแผลใต้ราวนมนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันมีการกดมันอาจจะเจ็บๆหน่อย แต่โดยปกติแล้วตามระยะเวลาเนี่ยก็จะค่อยๆค่อยๆดีขึ้นเองนะครับสำหรับแผล ตำแหน่งอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีโครงเสื้อในมากดก็ไม่เป็นปัญหาอะไรครับ
เป็นคำถามข้อที่สี่นะคะอาจารย์ หลังทำผ่าตัดอะค่ะ มีโอกาสที่จะกลับมาหย่อนคล้อยอีกได้ไหมคะ
ความหย่อนคล้อยเนี่ยเกิดขึ้นตามวัยนะครับ แล้วก็การดูแลนะ การที่เรามีการออกกำลังกายนะครับ การ บำรุงผิว การ ใส่บราที่เหมาะสมนะครับ ก็จะช่วยชะลอเรื่องของความหย่อนคล้อยตรงนี้ได้ นะซึ่ง
คำถามข้อสุดท้ายนะคะอาจารย์ หลังยกกระชับหน้าอกไปสามารถให้นมลูกได้ไหมคะ
อันนี้จะเป็นเรื่องของแผลนะครับ แผลที่ทำการผ่าตัดเนี่ย แผลที่มีการผ่าตัดเข้าเนื้อนมนะ ก็จะมีผลเรื่องของน้ำนมที่ใช้เลี้ยงดูลูกนะครับ ซึ่งก็ต้องมาพูดคุยปรึกษากับหมอก่อนว่าเรามีวางแผนไงบ้างนะครับ ก็จะเป็นไปตาม ลักษณะของแผล นะ ก็คำตอบคำถามคือสามารถให้นมบุตรได้นะครับ แต่ขึ้นอยู่กับลักษณะของแผล
ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์มาได้เลยค่ะ